วันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2461 ทูล สมเด็จกรมพระนริศ พบเรื่องแปลกๆในหมายรับสั่งรัชกาลที่ 4 ปีฉลู จุลศักราช 1215 ต่อมาคือ 1. ตีพระแสงตรีที่หน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เดือน 10 ขึ้น 1 ค่ำ 2. เดือน 12 แรม 2 ค่ำ หมายเกณฑ์ไม้สร้างพระปรางไว้พระแก้ว แลพระไตรปิฎกในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม 3. ก่อฤกษ์พระพุทธรัตนสถาน พร้อมกับยกเครื่องบนพระที่นั่งในสวน หมายฉบับหนึ่งว่าเดือน 1 ขึ้น 4 ค่ำ อีกฉบับหนึ่ง เดือน 1 แรมค่ำ 1 4. ก่อฤกษ์พระอุโบสถวัดโสมนัสวิหาร เดือน 2 แรม 2 ค่ำ 5. เดือน 1 แรม 8 ค่ำ แห่พระแก้วผลึก จากวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปพระบวรราชวัง เดือน 2 ขึ้น 10 ค่ำ พระปิ่นเกล้าสมโภชพระแก้วผลึกที่พระที่นั่งอิศราวินิจฉัย 6. เดือน 2 ขึ้น 9 ค่ำ เจ้าจอมข้างในไปดูโล้ชิงช้าที่หน้าวัดสุทัศน์ไปรถ 4 คัน คนลากคันละ 4 คน 7. ฉลองพระชัยวัฒน์ 7 วัน ตั้งแต่เดือน 4 ขึ้น 13 ค่ำ จนแรม 4 ค่ำ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ดำรงราชานุภาพ